สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเมฆ Channel นะครับ <coughs> มื้อนี้จะพามาเบิ่ง งัว อ่า ใกล้คลอดนะครับ ว่าเขามีลักษณะแบบใดแหน่นะครับ น่าจะ จากที่เบิ่งแล้วนะครับน่าจะบ่เกินอาทิตย์นี้นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ว่า เป็นจั่งใดแหน่นะครับผม ไป นี่นะครับผม แม่นี่นะครับ เมื่อมึง ถ่ายเขานะครับนี่ เชิงการเขาสิลุบลงแห้งแล้วนะครับ แต่ที่คาดเดาว่าน่าจะบ่เกิน สามสี่ มื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ยามบ่ายหางเขาก็สิยกให้บ่ายนะครับ น่าจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามื้อนี้นี่ลุบลงแห้งนะครับนี่ ต้อง เฝ้าดูแลให้ดีนะครับ นี่นะครับ ยามเราบายเขาเขาก็สิยก หางขึ้นนะครับ แม่จำปานะครับ นี่นะครับลักษณะหม้องนี้ก็สิลุบลงนะครับ เบิ่งข้างหลังก็สิเห็นได้ชัดนะครับนี่ ก็สิลุบลง ลุบลงแห้งนะครับ น่าจะบ่เกิน สามสี่ มื้อนะครับ นี่ก็ซั่น ก็น่าจะ มื้อสองมื้อนี่ล่ะ <laughs> เพราะว่าลุบลงแรงอะนะครับ ต้องเฝ้าสังเกตให้ดีนะครับผมอย่าหนีไปไสนะครับ ต้อง เฝ้าสังเกตดูแล ให้ดีนะครับ เผื่อเขาลักออกนะครับ งัวตัวนี้สูงร้อยยี่สิบกว่านะครับ ร้อยยี่สิบบวกบวก น่าจะถึงร้อยยี่สิบห้าอยู่ครับผม สมบาหมันนะครับ สมโตนะครับนี่ ถ้างัวออกนะครับก็สิมา อัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับก็ สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับว่า งัว ไทยน้อยนะครับ งัวตัวน้อยๆนี่ผสมบราห์มัน ผสมจริงนี่ ลูกสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับผม ลักษณะนะครับ มึงเต่านมครับ นมไข่แห้งนะครับ ท้องใหญ่แห้งครับ ลูกเขาก็ดิ้นแห้งนะครับ นี่นะครับท้องใหญ่แห้งครับ บ่แน่น่าจะแฝดนะครับ <laughs> นี่นะครับ รูปลงแห้งนะครับ อย่าหนีไปไสนะครับผมนี่ คาดเดาว่าน่าจะ บ่เกินมื้อสองมื้อนี่นะครับ ถ้าสิรูปแห้งปานนี้นะครับ สะโพกเขาลั่นลงแห้งนะครับ ต้องเฝ้าดูแลให้ดีนะครับ นมเขาก็ใหญ่เลยครับ นมตึงหมดแล้วครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ